Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
โอเคครับมาดูคลิปบูลเลตกันบ้างนะผมก็อันนี้เนี่ยไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะแล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะผม ก็เป็น ไอ ดี ของคุณนนท์จากเรือ เอ็น พี นั่นเองนะฮะก็เหรียญที่เขาใส่เนี่ยเป็นสามฟรีนั่นเองนะแล้วก็ เอ ที เค เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม ก็ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ก็มาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนหลังจาก buff นะผมสำหรับบูลเลตนะฮะก็ไปดูกันเลยผม let's go โอเคครับมาดูที่เกมแรกนะผมผมอยากจะบอกเลยว่าไฮไลท์ที่ได้ดูตอนต้นคลิปเนี่ยไม่มีในสองเกมนี้แน่นอนนะฮะ ก็คิดซะว่า <laughs> เอามาอ่าเอามาให้ดูนะผมว่ามันรับมือกับตัวอะไรไหวบ้างแล้วกันนะผมเพราะว่าผมคิดว่าหลังจากไอ้บูลเลตมัน buff มาเนี่ยมันก็แบบแบบไม่ได้ทำให้แบบเก่งโคตรๆนะแต่คือแบบทำให้พอเล่นได้นะใน meta นี้นั่นเองนะผม โอเคก็มาดูกันว่ามันจะรับมือใครไหวบ้างนะฮะสามตัวที่ buff มาเนี่ยผมรู้สึกว่าบูลเลตเนี่ยถูก buff มาเยอะที่สุดแล้วนะฮะ ก็อีกอย่างก็คือ buff ทำให้ตีพวกกลุ่มโรเจอร์แรงขึ้นด้วยนะผมแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะโอเคเกมเริ่มแล้วนะผม ก็ เป็นสายหมัดสีฟ้านะฮะก็ต้องไปลุยกันสักหน่อยนะผมเรื่องแพ้ชนะไม่ไม่สำคัญเลยนะอยากรู้ว่ามันแบบสามารถสู้กับตัวละครใน meta นี้ได้หรือเปล่านะผมโอเคตอนนี้ก็ดึงธงมาก่อนนะ แล้วก็หาจังหวะใช้ skill นั่นเองนะผมเหมือนอีโซเนี่ยจะน่าจะต้องโดนนะอีโซ โอเคเตรียมเตรียมโดนนะอีโซอุ้ยโอ้โหแต่โดนโดนหมัดลูฟี่สกัดไว้ก่อนนะผมแล้วก็อืมเกือบตายนะผมโอ้โห อีกนิดเดียวก็จะตายเลยนะผมแล้วก็อีโซก็แตกไปเรียบร้อยนะ อืมแล้วเราก็ตายไปด้วยเลยแล้วกันนะผม ก็เมื่อกี้เนี่ยโดนลูฟี่ skill มาแต่เกือบตายนะแล้วก็ ทำให้เรารอดได้นะผมแล้วก็ทำให้เราจัดการอีโซได้นะเมื่อกี้ค่อนข้างจะนาทีชีวิตเหมือนกันนะผมเมื่อกี้ โอเค ก็ หนึ่งต่อสี่แล้วตอนนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับผมก็คือไอเกม ไอสองเกมที่จะได้ดูต่ออย่างนี้คือไม่มีแมตช์ไหนชนะเลยนะ โอเคก็ชาร์จไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ทุบพื้นไปอืมโรเจอร์โดนไปโอ้โหโดนโอ้โหโดนล้าไปก่อนนะ เมื่อกี้โรเจอร์ไปโดนไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะผมเลยเลยครึ่งหลอดด้วยซ้ำนะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะผม โอเคตอนนี้จะมาเจอลูฟี่ดอดมาหนึ่งทีสวยแต่ต่อยต่อยแต่ว่าอืมไม่ได้นะผมไม่ไหวนะหมัดมันรัวเกินนะฮะ เมื่อกี้ก็ดอสสวยแล้วนะผม โอเคเหมือนจะไม่ไหวกับลูฟี่เท่าไหร่นะผมแต่ว่าโรเจอร์มันก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันแหละเพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกว่าไอ้ buff ที่เพิ่มพลังโจมตีแบบทำให้ตีกลุ่มโรเจอร์แรงขึ้นเนี่ยคือมันก็แบบอาจจะแบบไม่ช่วยอะไรมากนะ โอเคตอนนี้เราจะวะเอ้ยหลบก่อนแล้วก็ปล่อยบัตรไปลูฟี่แตกเรียบร้อยนะผม มันต้องหาจังหวะเล่นอย่างนี้นะผมว่า เห็นคนว่าบอกว่าหลังจาก buff มาเนี่ยรู้สึกว่าบูลเลตจะได้สนุกขึ้นนะก็อาจจะจริงก็ได้นะผมแต่ว่าอาจจะไม่ทำให้เก่งขนาดนั้นนะผมสวย เกือบแล้วคิดเกือบตายแล้วผมเมื่อกี้เสียดายนะ โอเคตอนนี้ skill ก็ cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม รอจังหวะใช้อย่างเดียวแล้วก็ชาร์จชาร์จอะไรเอ่ย <laughs> ชาร์จ ชาร์จอุ้ยโดนไหมไม่โดนนะผม โอเคต่อยแบบไปหาอืมอาคายนุเกือบแตกนะ หลบมาหนึ่งทีก็ต่อยต่อยต่อยอืมเรียบร้อยนะผมแพ้สีด้วยนะ แต่ว่าถ้าโอ้โหยังไงจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ โอ้โหกลางโล่ไว้ก่อนนะผมดอฟฟี่แล้วหาจังหวะต่อยดอฟฟี่อืมโดนไคโด พ่นไฟมาหานะผมโอเคครับตอนนี้แมตช์นี้เนี่ยก็ใกล้จะจบแล้วอีกไม่กี่วิเท่านั้นนะก็ดูเหมือนจะแพ้นั่นแหละครับผม จริงเนี่ยอยากให้อ่าดูเฉยๆนะผมว่าบูลเลตที่มัน full ขนาดนี้มันไหวกับตัวไหนบ้างนั่นเองนะฮะเผื่อจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนั่นเองนะผม ก็ดูเหมือนว่าคลิปนี้อาจจะไม่จริงจังอะไรเท่าไหร่นะก็ขำๆไปนั่นเองนะโอเคจบไปแล้วผมแมตช์แรกนะไปดูเกมต่อไปกันเลยครับผม let's go โอเคผมมาดูเกมต่อไปนะผมเป็นด่านชาบอนดี้นะฮะ ก็ทีมนู้นเนี่ยเหมือนจะอุ้ยสีแดงเยอะมากเลยนะผม แล้วก็ทีมเราเหมือนจะมีลูฟี่ด้วยมีโรเจอร์นะผมเป็นลอสเปโลเมาโก้อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่นะ ก็ไปลุยกันดีกว่าผมไม่สนชัยชนะอยู่แล้วนะอยากจะโชว์ว่า skill มันแรงขนาดไหนนั่นเองนะผม มันก็เล่นสนุกอยู่แหละผมดูแค่ดูเนี่ยผมก็อยากจะสุ่มเลนแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะถึงมันจะเป็นตัว limited แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกนะฮะเดาไว้เฉยว่าจะมาอีกนะแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าอนาคตจะมาไหมนะผม โอเค มาดูผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ โอเคเริ่มแล้วครับผม เหมือนว่าจังหวะนี้เดินไปเลยผมเหมือนจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะขึ้นนะผม ก็ไปจัดการดึงธงข้างบนก่อนนะ ตอนนี้ยังไงเจอใครไหมฝั่งนู้นเหมือนจะมีคนขึ้นมาเหมือนกันนะผม น่าจะเป็นอาคายนูนะฮะก็ดึงธงมาก่อนนะหนึ่งธงนะฮะตอนนี้ก็สองสองแล้วผมโอเด้งเราก็ไปดึงธงฝั่งนู้นมาให้แล้วนะ จังหวะนี้ยังไงเหมือนจะโดดลงไปข้างล่างนะผม มีใครไหมโมเน่นะผมแล้วก็อืมต่อยไปอุ้ยแต่โดน <laughs> โดนแช่แข็งพอดีเลยนะ ลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็นี่ไงต่อยต่อยมัน perfect dodge นะฮะ ยังไงจังหวะนี้ อุ้ยมัน skill ไม่โดนนะผมเราชาร์จเลยไหมชาร์จแล้วนะ โดนไหมจะโดนไหมโดนไหมอืมไม่โดนนะผมไม่โดนได้ไงเนี่ย <laughs> แล้วก็เอ้ยเนี่ยโรเจอร์ก็ได้แต่ว่าไม่โดนเหมือนกันนะผมโอ้ เสียดายมากเลยผม skill ชาร์จเมื่อกี้ไม่โดนโมเน่นะ ต่อยก็ไม่โดนโรเจอร์เหมือนกันนะเมื่อกี้โอ้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอาจจะแบบเออแบบอีกนิดเดียวนะเกือบโดนเลยนั่นเองผมมันอาจจะ dodge หลบไปก่อนก็ได้นะ โอเคเรามาลุยกันต่อนะผม โอเคเหมือนจะมีคนมาดึงธงกลางเรานั่นเองนะ เราอย่าไปยอมนะผมสวยลูฟี่ยังไง อืมตายไปแล้วเรียบร้อยนะผม โอ้จังหวะนี้สวยมากเลยเนี่ยต้องต่อยแล้วอือสวยแล้ววีวีแตกไปจังหวะนี้ ยังไงยังไง มีรอเหลืออีกตัวนึงก็ชาร์จเลยแล้วก็ต่อยพื้นอุ้ยสวยนะผมเก็บไปสองนะตอนนี้ ยังไงฮะลูฟี่มาแล้วดอทไปหนึ่งทีสวยต่อยต่อยอืมโดนลูฟี่ไหมไม่ใช่โดนเลยเมื่อกี้ แต่โดนมันสอยบัตรมาอย่างนี้แต่ว่าไม่มีผลอะไรนะผมโอเคเราไปต่อยโมเน่ได้เมื่อกี้ อืมโรเจอร์เหรอโรเจอร์ดอมาหนึ่งทีต่อย ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเอ้ยต่อยต่อยไม่โดนดอมาก่อนหนึ่งทีต่อยอีกแล้วไม่โดนนะผมชาร์จชาร์จชาร์จจังหวะนี้ยังไงโดนไหมอืมก็ยังไม่โดนนะผม <laughs> มันดูแคบมากเลยเมื่อกี้ skill โอเค รอโรเจอร์ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อยไปเอ้ยครึ่งหลอดนะผมครึ่งหลอด ไอ้โรเจอร์ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย เหมือนจะโดนลูฟี่นะผมเมื่อกี้ โอเค ยังไงลูฟี่ ลูฟี่ดอดมาอืออืออืม โอ้ตาย เมื่อกี้ดอสสวยแล้วนะผมแต่ว่าเหมือนจะตี <laughs> ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาทีเท่านั้นนะผม ก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็ ยังไงก็แพ้อยู่แล้วนะผมไม่เป็นไรมาดู skill มันเฉยๆนะ โอเคเราขึ้นไปข้างบนนะผมเหมือนคุณนนท์จะไปจัดการตัวข้างบนก่อนนะ โอเคมีใครไหมนะผมแต่ว่ายังไงจังหวะนี้ ทันไหมนะผมน่าจะทันแหละแต่ว่าเหมือนจะโดนดึงไปด้วยนั่นเองนะผมจังหวะนี้เหมือน <laughs> จังหวะนี้เหมือนคุณนนท์เขาจะลงมาจากการไอตัวธงกลางที่กำลังดึงธงอยู่นะแต่ว่าเหมือนจะ เหมือนจะเล็งเล็งไม่ค่อยได้นะฮะเหมือนจะมันมันอาจจะบั๊กก็ได้นั่นเองนะผมก็ไม่เป็นไรนะ โอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับดักลาสบูลเลตนะถ้าใครอยากสุ่มเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยนะผมก็มันอาจจะเป็นตัว limited อีกก็ได้นะผมอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้เหมือนกันนะหรืออาจจะมาอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าชอบแล้วก็อยากสุ่มเนี่ยก็สุ่มได้เลยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมก็ถ้าแบบมันอาจจะแบบไม่ค่อยจริงจังมากเท่าไหร่นะผมก็อยากให้ดูเฉยว่ามันแบบรอดไหมผมใน rank SS นะผมหรือว่าเจอตัวไหนแล้วแบบสู้ได้หรือว่าสู้ไม่ได้นะผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะผมนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ